เซนตาคลอสขี่เรนเดียร์วิ่งไปแล้วก็ขวิดขวิด เอาเลยนะก็สวัสดีทุกคนด้วยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช็อกโก้นะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม ARK Survival Evolved กันเหมือนเดิมนะครับผม คือช่วงนี้เนี่ยก็จะมีการก่อสร้างเกี่ยวกับไม้กันมากขึ้นนะครับผมแล้วตอนนี้มาดูคลังเสบียงของโก้คลังอะไรวะคลังอาวุธทุย คลังเสบียงนั่นแหละก็คืออันนี้ครับผมแทสก็เหลือน้อยมาก จะให้มาหาเอาของเอาขวานเนี่ยไปฟันฟันฟันก็ไม่ใช่เรื่องนะฮะเพราะงั้นเนี่ยก็จะไปจับตัวที่ฟาร์มแทสที่ดีที่สุดในเกมมานะครับผมเพื่อมาฟาร์มแทสในการก่อสร้างของโก้ ตัวที่ฟาร์มแทสดีที่สุดก็จะเป็นอีกวางนะครับกวางตัวผู้อ่ะเดี๋ยวเราจะไปจับกันคือต้องปลดที่ขี่ของมันก่อนนะครับผม ที่ขี่ของมันเนี่ยเลเวล30ใช่ป่ะอันนี้นะครับผม Megaloceros ประมาณนั้น Megaloceros ชื่อไม่รู้อ่านถูกไหมนะเดี๋ยวปลดล็อกเลย ปลดล็อกเสร็จเนี่ยมันน่าจะมาขึ้นที่ตัว smithy เนี่ย smithy Megaloceros อ๋อนี่ไง Megaloceros นะครับผมมันใช้หนัง200นะฮะไฟเบอร์150เฮ้ย110แล้วก็เหล็กอีก5ก้อนนะครับผมเดี๋ยวก็จะ craft เลย craft ปุ๊บเนื่องจากว่ามันอยู่ที่เลเวล30ใช่ปะ ก็จะใช้ของที่ไม่เกินเลเวล3เลเวลที่ขี่ของสัตว์ตัวนั้นที่ไปจับนะฮะ งั้นก็จะใช้เป็นอันนี้ crossbow <laughs> crossbow แล้วก็เป็นอันนี้ครับผมคือลูกธนูอาบยาสลบนั่นแหละที่เคยทำไว้นะฮะ ถ้าใครไม่รู้จักเนี่ยสามารถย้อนไปดูได้นะครับผมจะมีทิ้งไว้อยู่จะเป็นอันนี้เนี่ย crossbow แล้วก็เป็นลูกธนูอาบยาสลบสีเขียวโอเค50นัด ได้อยู่นะก็จะเอามาไว้ที่ hotbar ฮะ แล้วก็แค่นี้แหละแล้วก็มีอะไรวะที่ขี่ของมันปุ๊บ อาหารของมันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอะไรวะเดี๋ยวก็จะไปเอาเป็นเบอร์รี่ไปให้มันแล้วกันง่ายดีนะ เบอร์รี่ตัวนี้มีไหมเอ่ย โอเคตัวนี้มีเอาอันนี้ไปอันนี้ไปแล้วก็เฮ้ยแทสอยู่นี่ก็มีไม่จะไปจับอยู่ดีช่างมัน ก็เดี๋ยวเอาเบอร์รี่เพิ่มก่อนนะจากคอยาวของเราคอยาวก็ขังไว้ในนี้อึ๊บ ตัวใหญ่ๆนี่เลย เอาไปสักอ่ะ500 <laughs> ทำไมเยอะแยะวะ ก็จะไปจับกันนะครับผมมีแค่นี้แหละเฮ้ยก็ไม่แน่ใจว่ายาสลบมันจะใช้ปะนะ ใช้ไหมนะ เดี๋ยวจะเอาไปเผื่อแล้วกันจะเอาเป็นพิษของแมงกะพรุนไปนะฮะ แช่ไว้ในตู้นี้ นี่ไงพิษแมงกะพรุนเอาไปสัก60เลยเหรอ อ่ะ30ประมาณนี้แล้วก็มีแค่นี้แหละ เอายาคูณ10ไปเผื่อแล้วกันนะฮะเผื่อว่ามันแบบ ตื่นช้าอะไรเงี้ยจะได้ยัดเลยแล้วก็จะไปจับกันนะครับผมขี่เป็นอีนกนี่ไป โทยทาเปเจล่าไปจับมันที่ป่าแดงเลยครับผมซึ่งอีกวางเนี่ยแถวแถวนี้เนี่ยมันจะเจอได้เฉพาะป่าแดงแต่ว่าแถวแถวพวกป่าหิมะอะไรเงี้ยมันก็มีเหมือนกัน เดี๋ยวกูจะไปจับที่ป่าแดงแล้วกันนะฮะใกล้ดี คือพยายามเนี่ยกูไม่รู้ว่ามันต้องใช้แบบ เป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะตัวเมียเนี่ยกูไม่รู้ว่ามันจะฟาร์มได้หรือเปล่าจะลองไปจับทั้งสองเลยดีกว่านะครับผมคือตัวผู้เนี่ยมันจะมีเขานะส่วนตัวเมียเนี่ยมันจะไม่มีเนี่ยจะมาหาที่ป่าแถวๆนี้เลยนะฮะ คือปกติมาเนี่ยก็เจอเลยนะแต่ว่าวันนี้ตั้งใจมาจับไม่รู้จะเจอไหมนะ ไอ อยู่ไหนเนี่ย ปกติมันจะเดินโง่ๆอยู่แถวแถวแถวข้างล่างเนี่ย ก็ว่าก็เหมือนจะเจอแล้วนะครับผมมันวิ่งวิ่งโง่ๆอยู่ข้างล่างเนี่ย จะเป็นตัวนี้เหรอ เนี่ยเห็นไหมตัวเล็กๆเนี่ยอย่างตัวนี้นะครับผม Megaloceros เหมือนกันแต่ว่าเป็นตัวเมียนะเพราะว่ามันไม่มีเขาเดี๋ยวกูว่าจะลองจับไปทั้งสองเลยเฮ้ยมันแรง อย่ายุ่งกับพี่ เดี๋ยวเคลียร์มดก่อนเนี่ยอีพวกนี่มันขัดขวางเออว่ะ รู้งี้เอาอันนั้นมาดีกว่าอะไรอะโบล่าที่มันมัดขาได้อะ จัดเลยดีกว่าก็ จับไปเถอะนะฮะ เอ้ยสองดอกนะสลบเอ้ยหมีป่ะ เอาช่างหมีแล้วก็ยัดเป็นเบอร์รี่เข้าไปนะฮะ หมีมันจะกวนเราปะเนี่ย หมีไม่กวนนะ เก็บลูกธนูเก็บลูกธนูเก็บลูกธนู จึ๊บ จะได้เป็น stone arrow คืออีลูกอันนี้นะครับผมลูกที่มันอาบยาสลบนะฮะพอยิงไปปุ๊บมันจะปักให้เราเดินไปใกล้ๆเพื่อเก็บนะครับผมพอเก็บเสร็จมันจะเป็นลูกธนูธรรมดาละ ส่วนลูกธนูธรรมดาก็กดลากมาใส่ แล้วลองยิงไปนะมันก็ใช้ได้เหมือนกัน แบบ เอ้ยนี่ไงตัวผู้เดี๋ยวยิงลูกธนูอะไรก่อน เนี่ยพอยิงปุ๊บมันจะกดปากเงี้ยเราสามารถเดินไปเก็บได้เนี่ยมันจะขึ้นมา แล้วก็จะจับตัวผู้ต่อ ลากสีเขียวกดสีเขียวแช่นะครับผมลากไปใส่ที่คอสโบนะฮะแล้วก็ใส่จัดเลยเนี่ยจัดเลย เฮ้ยโคตรช้าเลยว่ะอันนี้ตัวผู้นะครับผมตัวผู้มันจะมีเขาแบบเนี้ยสวยๆเลย แหมแอนตูดยิงตูดมันดิ วิ่งไปไอ้น้องสองดอกน่าจะสลบเหมือนเดิมแหละ เฮ้ยตัวนี้อึดว่ะตัวนี้อึดว่ะเฮ้ย <laughs> กำลังชมเลยไอ้บ้าโอเคสองดอกสลบยัดเบอร์รี่เข้าไปนะฮะเฮ้ย500เลยเหรอ มันเยอะไปเป้า ประมาณ70แล้วกัน สำหรับอีตัวเมียนะฮะตัวเมียเฮ้ยยาสลบ คูณ10ออกมาตัวเดียวด้วยสิ อันนี้เลเวล1เฮ้ยเลเวลกลางเลยนี่หว่ามันน่าจะตื่นไวอยู่เนี่ยเดี๋ยวลองยัด ยาสลบไว้เพื่อดีกว่า จะได้แบบชัวร์ๆนะครับผมวิ่งไประหว่างของตัวนี้แหละวิ่งไปวิ่งมาอยู่นี่แหละไม่ต้องทำอะไรละตัวนี้เหรอ 5% 5.7 โคตรช้าเลยว่ะ ดวลกับอีหมีนี่ไหม อีหมีนี่แบบ อ๋อหมีคือถ้าไม่ไปติดไปกวนอะไรมันเนี่ยมันจะไม่ตีเรานะฮะ เนี่ยถ้าอยู่ไกลๆเงี้ยมันจะขึ้นสีเหลืองๆถ้ามันจะตีเรามันจะขึ้นสีแดง ไม่ยุ่งดีกว่า เอาความปลอดภัยของเราไว้เนี่ยครับผม ดูอีนี่ดิ อีนี่31แล้วอะ ยัดให้ตัวผู้ดีกว่านะครับผมก็ว่า ตัวเมียมันน่าจะตื่นไวอยู่ อีจะ จัดการหมีเรียบร้อยมันจะมากวนเราอะ ก็ยัดให้ตัวผู้ดีกว่านะครับคูณ10จัดไปไอ้น้อง คือคูณ10เนี่ย มีเยอะอยู่ไม่เป็นไรสำหรับคูณ10มีน้องเขาถามมาว่าคูณ10มันหายนะครับผมอัปเดตใหม่คูณ10มันก็หายจริงๆแหละ มีอันนี้มาแทนแล้วก็อันนี้อะไรวะ อันนี้คูณ3นะครับ อันเนี้ยคูณ3อันเนี้ยคูณ15แต่คูณ10ที่เคยใช้ปกติเนี่ยหายก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันทำไมผู้พัฒนาเอาออกแต่ว่า ก็ยังไม่ลองหาจากถ้ำเหมือนเดิมเลยครับผมเพราะว่าก็สะสมมาเยอะอยู่ เดี๋ยวจะลองหาจากถ้ำดูว่ามันได้ไหมอะไรประมาณนี้เดี๋ยวมาบอกอีกทีเนี่ยไป969แล้ววะเฮ้ยวะเร็ววะ ตัวนี้ดิ ตัวนี้40 <laughs> ไอ้น้องอะให้ยาสลบเพิ่มเดี๋ยวมันตื่นก่อน โอเคเฮ้ยตัวผู้ตื่นแล้วแจ่มแมวเลยโก้เห็นไหมยาคูณ10โคตรดีนะฮะ เดี๋ยวก็เปิดเข้าไปเอ้ยต้นไม้บังเว้ย เปิดเข้าไปนะครับผมเอาที่ขี่น้องเข้าไปเนี่ยเรากด EQ ปุ๊บเราจะขี่ได้กดขึ้นขี่ดิ <laughs> รู้สึกเหมือนแบบ อะไรวะ เหมือนซานตาคลอสอะซานตาคลอสขี่เรนเดียร์ว่ะกวางเรนเดียร์ชัดๆเลยนี่หว่าเดี๋ยวจะตัวนี้นะครับผมมันใช้ฟาร์มแทสได้ดีโคตรแต่ก็จะลองฟาร์มเบอร์รี่ดูก่อนนะ เฮ้ย ฟาร์มเบอร์รี่ทำไงวะ เอา ไม่ได้เหรอ เอา อย่าบอกว่าฟาร์มเบอร์รี่ไม่ได้นะหรือมันฟาร์มยังไงวะ เอ้ยอันนี้กระโดดนี่หว่าไม่ใช่โอเคเดี๋ยวจะหาที่แบบต้นไม้ดีๆสิ ต้นไม้อย่างต้นไม้เล็กๆอันนี้มันน่าจะได้อยู่นะครับผมโก้กดตีดิ นี่ไง กดตีแทส กดตีได้กี่ครั้งวะเฮ้ย44เฮ้ยทำไมมันได้น้อยวะไหนบอกตัวนี้เป็นเอ้ยคาโน่ไหนบอกตัวนี้เป็นตัวที่ฟาร์มแทสได้ดีที่สุดในเกมแล้ววะ เฮ้ยไปอ่านมามันบอกงี้จริงๆนะ เอ้ยก็ได้อยู่100 กว่าแล้ว คือ เดี๋ยวจะกลับไปดู <laughs> กลับไปดูตัวผู้หญิงดีกว่า ตัวผู้หญิงมันจะฟาร์มได้ปะนะ ลองไปดูกันนะครับผมตัวผู้หญิงอยู่ไหนวะ โอ้ทิ้งไว้ข้างบนนี่แหละนั่นไงมันยังไม่ตื่นเลยอะ ตัวผู้หญิงใกล้ตื่นแล้ว เพราะงั้นว่าไปแล้วก็จะลองแบบว่าดูของของมันนะครับผมมี thatch มีไม้100 thatch 100กว่าอันไม้18อัน เบอร์รี่อีก64ก็จะลองแบบติ๊ก wedding ดู แล้วก็ passive ไว้ พอเปิด wedding เนี่ยมันจะเดินของมันนะครับผมไปหากินอะไรของมันก็เรื่องแล้วแต่ แต่ว่าข้อสำคัญคือมันจะฟาร์มให้เราได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวก็จะลองดูว่ามันจะฟาร์มอะไรให้เราไหมนะ เนี่ยเดินโง่ๆอยู่อย่างเงี้ย เห็นตัวผู้หญิงเรามึงใช่มึงวิ่งใส่นะเว้ย <laughs> ใจเย็นนะป๊า เขาสวยอะยอมรับเลย เขาสวยมาก จะดูดิมันจะฟาร์มอะไรให้เราปะเนี่ย โหนิ่งกิ๊บ เงียบมาก ไม่ทำอะไรเลยเหรอ เดี๋ยวก็ว่าก็จะลอง request กลับบ้านดูนะครับผมว่ามันจะทำอะไรให้เราไหม ไปแถวบ้านเนี่ย ต้นไม้ให้ทำมันจะเยอะนะครับ มันน่าจะทำอะไรให้เราบ้างแหละ นะ อย่างตอนนี้มันอยู่ในป่านี่ ก็ว่ามันไม่ฟาร์มให้เราเลยอยู่ในป่าเนี่ย โอเค ติ๊ก wedding ออกละ ขึ้นขี่กลับบ้าน ไม่เอากลับบ้าน รอตัวนี้ตื่นก่อนเนี่ย ว่า ตัวผู้หญิงมันน่าจะตื่นตามอยู่ ยิงไม่นานเดี๋ยวยัดยาสลบไว้ให้ ปุ๊บ อ่ะ จะตื่นแล้ว เดี๋ยวก็จะขี่กลับบ้านละ เฮ้ย กอลิมิมัด ตกใจหมด โอเค ก็จะกลับบ้านแล้วกด request มัน2ตัวเนี้ย โอเค มาแถวบ้านเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวก็จะกด request มันทั้ง2ตัวมาเลย เฮ้ย สัตว์เต็มว่ะ มันชื่ออะไรนะ ลืมชื่อมัน อ๋อ Megaloceros เอาตัวผู้หญิงมาก่อน เราค่อยกด มัน อ๋อ มันกดได้ทีละตัว เอาตัวผู้หญิงมาก่อนนะครับผม กด request ก็คือแบบว่าให้สัตว์เนี่ยมาหาเราอีกที่หนึ่ง จากที่หนึ่งมาหาที่หนึ่ง เป็นการ warp นั่นแหละ แต่ว่าข้อเสียคือของในตัวสัตว์เนี่ยมันจะหายหมดนะครับผม แล้วอีกอย่างคือในออฟไลน์เนี่ยเราอยู่ไหนกด request สัตว์มาจากไหนมันก็ตามมาเราเลย แต่ว่าในออนไลน์เนี่ยมันจะตามไปที่เตียงของเรานะครับผม เตียงที่ใกล้ที่สุดที่เรากด request ตอนนั้นเลย โอเค เดี๋ยวรอน้องมาก่อนนะฮะ น้องมาแล้ว จื้อๆ น้องโง่ๆมาเงี้ย เนี่ย พอเรากด request มาข้างในจะหายหมดเลย แล้วก็จะลองกดเป็นติ๊ก wedding ให้น้องดูดิ ให้น้องเดินเดินเดินฟาร์ม เอ้ย กดตัวผู้ชายมาด้วยสิโก้ ตัวผู้ชายตัวนี้นะฮะ กด request accept จึ๊บ แล้วก็รอ น้องไม่ฟาร์มอะไรให้เลยเว้ย เดี๋ยวรอตัวผู้มาก่อนนะฮะ ตัวผู้แล้วเอาลองเอาอานขี่ตัวนี้ดูมันจะทำอะไรให้เราได้ไหม เราแบบไม่มีเขา ดูอีกทีมันก็เหมือนแกะนะ เหมือนแกะมากกว่ากวางอีก กวางตัวเมียก็งี้แหละ เขาไม่มี ตัวผู้มันจะมาอย่างเนี้ย ใกล้แล้วนะ โอเค ตัวผู้มาแล้ว สำหรับตัวเมียก็ เดินโง่อย่างเดียวครับ ไม่ฟาร์มอะไรให้เราเลย <laughs> ไอ้บ้า เนี่ยมาดูตัวผู้ของข้างในหายหมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไร เราก็จะลองไปตีเอาต้นไม้เอาแทสดู จะได้เยอะปะ ก็ได้30อะ เฮ้ย โอ้โห ขอโทษ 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 โอ้โง่เสือกไปตีโดนพาราเซตเลียม เล็บยาวช่วยด้วยครับ เล็บยาว เล็บยาวช่วยพี่ด้วย แหม อะไรเนี่ย ตีไม่โดนเลยเอ้ย ฟาดรัวๆเลยโก้ โอ้ย จะมาฟาร์มแทสอย่ามายุ่งได้ไหม เอาวิ่งวิ่ง เฮ้ย ตัวเมียห้าวจัดเลยเว้ย โอเค จัดการ เสร็จเรียบร้อย ตัวเมียก็เดินโง่ๆต่อไปนะฮะ ไม่ทำอะไรเลยนะฮะ ไม่ทำอะไรให้เราเลยนะฮะ สำหรับตัวผู้นะครับผม ก็ลองกดฟาร์มดูแล้ว ก็ได้มา 30 โคตรน้อยเลยเว้ย เดี๋ยวจะเอา อันนี้ไปใส่ตัวเมียดูนะครับผม อันเควส อันรีคิวดิ แล้วก็ drop ก็คือทิ้งมามันจะเป็นกล่องเนี้ย ปุ๊บ แล้วก็เอาไปใส่ตัวเมียดิ ตัวเมีย เดี๋ยวดูใหม่ก่อน ตัวเมียไม่ได้เลยจริงๆว่ะ กระปุกมากเลย เอาเวดดิ้งออกแล้วนะฮะ <laughs> ยังเดินไม่หยุดอีก ก็จะกดตัวเข้าไปแล้วก็เอาที่ขี่ ลองขี่น้องตัวเมียดิ โอ้ยเลือดน้อยโคตรเลยอะเฮ้ยตัวเมียวิ่งเร็ว เฮ้ย ตัวเมียวิ่งเร็วโคตร ลองเดี๋ยวลองฟาร์ม เอ้ย เดี๋ยวก็จะทิ้ง กดติ๊ก request ทุย กด wedding ให้น้องตัวนี้ฟาร์มให้ดูนะฮะ มันจะฟาร์มอะไรให้เราไหม ไปสิ ไปเดินฟาร์มให้หน่อย ประมาณนั้นแหละ เราลองขี่ตัวเมียฟาร์มของดูเนี่ย ฟาร์มอะไรให้ได้ปะ <laughs> ไม่ได้ สรุปไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไอ้บ้า <laughs> จับมาทำไมเนี่ย ตัวเมียเนี่ย ไม่มีประโยชน์อะไรเลยอะ กดฟาร์มไม่ได้ โดดได้แล้วก็วิ่งไวอย่างเดียว แต่ดูตัวผู้เนี่ย มันไม่ฟาร์มอะไรให้เราเหมือนกัน ตัวผู้แม่งก็เดินโง่ๆอย่างเงี้ย เฮ้ย ไม้ได้เพิ่ม ไม่ใช่สิ ก็ตอนนั้นเรากดฟาร์มไว้นี่หว่า เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะฟาร์มอะไรให้เราเปล่านะฮะ ถ้ากดเดินแล้วเนี่ย สำหรับตัวเมียตัวนี้ก็ไม่มีประโยชน์เลยฮะ ไม่มีอะไรเลย เสียเวลาจับชิบหาย เดี๋ยวกูจะเอาทิ้งแหละ กด unclaim น้องดีกว่าเว้ย ไม่เอาแล้ว ขออันนี้คืน อ่านคืน drop แล้วก็เก็บมา แล้วก็จะกด unclaim น้องแล้วกัน ไม่มีประโยชน์อะ ไม่เอา ของเต็มด้วย unclaim ตรงมุมซ้ายเนี่ย ปุ๊บ โอเค unclaim คือ unclaim เนี่ยก็คือไม่เอาแล้วอะ น้องจะเดินไปไหนก็เรื่องของน้องนะฮะ แต่ว่าถ้าจะเคลมใหม่อีกรอบก็คือกดตัวหัวกะโหลกเนี่ย ก็คือจะเป็นการจับน้องมาอีกรอบหนึ่ง ไม่ใช่จับก็คือกดเคลม มันจะวิ่งหาอะไรเนี่ย ฮะ เนี่ยกดเคมใหม่ก็ได้ แต่ว่าไม่มีประโยชน์ก็ไม่เคม <laughs> โอ้ย มาดูตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ เฮ้ย ไม้เป็น4อันเหมือนเดิม คือถ้าปล่อยน้องเดินเงี้ย ไม่ฟาร์มให้ เอาเป็นว่านี่เหรอ นี่เหรอ ตัวที่แบบ ฟาร์มแท้ได้ดีที่สุดในเกม รู้สึกเสียเวลามากที่จับมึงเนี่ย คือมันได้แค่เนี้ย วิ่งไปแล้วก็ปิดได้แทนมา40วัน คือถ้าเป็นตัว คอยาวเนี่ย ก็มีคอยาวอยู่แล้ว ซึ่งคอยาวแบบสะบัดหางทีนึงได้เป็นร้อยอ่ะ คือไม่คุ้ม ก็เอาเป็นแค่นี้เลยกันสำหรับ EP ที่จับกวางนี้นะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ได้นะครับผมสำหรับคลิปหน้านะฮะ ใครอยากให้ทำอะไรต่อ สามารถเม้นบอกได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย